เซฟอะ
เปี้ยงไม่มีปัญหาครับสามเหลี่ยมทุกคนครับ ลูกที่สองจาก VCXFC เป็นผู้เล่นหมายเลขยี่สิบหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าในสนามนะครับเบอร์สิบเก้าครับเหลืองนะครับ <laughs> เข้าในสนามเลยนะครับ
ทิติธวัฒน์ชูเชิดครับ ได้ไปในลูกที่สองก็ตีขยับกลับขึ้นนำสกอร์รวมสองต่อหนึ่งครับ เรียกจุดโทษได้จากตรงนี้ได้จากพุทธศิลป์ครับ จุด center mark เลยกันต่อครับเสือดำครับขยับนำขึ้นไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับแล้วกลับมาโดนพลิกล็อกขยับโดนแซงขึ้นนำไปบ้างครับ เรียกฟาวได้ครับจากทางด้านธีรพลคุ้มชาวนาครับสัญญาณมือจากท่าจากกำพลแก้วสะอาดครับผู้ตัดสินที่สองครับให้กับทางด้าน เอ็ม เอ วัน เอฟ ซี เสือดำ
ไอ้ไอ้จิ้มไฟเนี่ย จิ้มถึงบ่
ขับเคี่ยวกันมาเลยทีเดียวครับเวลาก็ล่วงเลยไปเรื่อยๆครับยังพอมีเวลากันอีกเยอะครับ ใส่ให้สุดเยอะวิ่งให้สุดหยุดที่สัญญาณเสียงนกหวีดครับ ตั้งจุดเกิดเหตุสองช้อยเลือกยืนตีคู่กันอยู่ครับธวัชชัยเพ็ญชาลีครับยืนตีคู่กับทวิตตี้ครับณัฐพรกวนจันทร์ปังปอนป่วนครับซ้ายคมๆขวาคมๆครับเพื่อจะตีตื้นกลับมาสมันเกอร์เสมอกันครับ ขวาแม่เปี้ยงเข้ามาครับไม่ผ่านโมเมนตัมเกมรับครับยิงสกัดเก็บได้ย้อนขึ้นมาที่บอลกุ้มชาวนาครับเดินสวนอีกแล้วครับวีรพลบนหลังครับสตาร์ทเครื่องมาตะไกลครับเก็บได้ยัดแดนกลางครับติดเครื่องควบจีครับมีสัญญาการเป่าครับเสียฟาวครับนิตินายชาวันครับเรียกฟาวได้จากเอ็มเอสซีเสือดำครับเล่นเร็วทันทีครับซ้ายเล่นได้ขวาเล่นได้เล่นเร็วเลยทีเดียวทีที่วัดชูเชิดครับใช้โมเมนตัมของตัวเองบางเก็บบอลได้โยกเข้ามาครับมุมตรงฝั่งขวายัดเข้ามาพลิกได้สวยที่ดานเทินครับยัดฝากเข้ามาเก็บได้จากด้าน เอ็มเอสซีเสือดำครับ cut back มาจุดนภพเกมคอเราเกี่ยวแม่หาบอลเล่ครับยังไม่สกิดโดนลูกฟุตบอลครับ